สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพี่น้องมา ไผบ่มีกระทงมานำบ่าวชัยเด้อพี่น้อง นี่ ต้นกล้วยเป็นท่อนพี่น้อง นี่เฮ็ดไปแล้วละอันหนึ่งพี่น้อง บ่ต้องไปเสียเงินพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ <laughs> ฮะ
ครับ
อันที่สองกำลังมา
โอเค
เอาอะไรครับ มาเด้อ ผู้ใดบ่มีกระทงมาเด้อ
แค่นี้นะ
เออ แล้วให้
ทำทำ ดำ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  ดูดีหน่อย
เออ ยิ่งทำยิ่งดีแล้วล่ะ
โจ พ่อ
ครับ อันนี้ของเจเจ เดี๋ยวของภาคเอาตัวนี้ นี่ของภาค
ภาคตัวเล็กกว่าคนอื่นเขา
เจเจไปเรียน
โอ้ เจไปเรียนครับผม
อ๋อ
เอา ตัวหันหน้าออก หันหน้าเข้า
เดี๋ยวพี่ทำแป๊บหนึ่ง ฮึบ เย้
เนี่ยของโจเขาเก็บอย่างนี้
เจ๊ไม่ได้ไปด้วย เจ๊ไม่ได้ไปด้วยเหรอ
ของพี่โจสวยกว่าเพื่อนเลย สวย ชอบว่า
อ้าย คุณภาคจะออกกล้องด้วย หล่อไหมครับ สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
น้องชื่อน้องพักภาคครับผม น้องชื่อน้องพักภาคครับ
สวัสดีครับ น้องชื่อพระภาคครับผม พูดดิ พูดเป็นเปล่า เสียงเพลงขึ้นแล้วที่ลอยกระทงเราเนาะ
ไปลอยอยู่ทะเลสาบนะ เสียงเพลงขึ้นแล้ว เสร็จปุ๊บไปลอยปั๊บเลยเรา 30 ที่ไหนล่ะ 50-60 เนาะ เขาขายกัน เอาจริง คู่ละ 50 ก็แล้ว อันละ 50
เออ เพื่อนพี่โจเลย <laughs> ลองเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ลองแล้ว ลองแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
มาก่อน
อ๋อ เดี๋ยวของภาคยังไม่เสร็จ นี่พี่น้อง อ่ะ อยากให้ลอย นี่พี่น้อง ตรงริ้ว
โอเค เดี๋ยวไปเบิ่ง
ตามนี้แล้วพี่น้อง
ลอยจริง
เดี๋ยวไปดูตอนที่เฮาเบิ่งจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนที่เฮาลอยเนาะ ตอนนี้ก็บ่าวชัยไปเฮ็ดอีกก่อน อ่ะพี่น้อง เมื่อกี้ไปลอยมาแล้ว จังซี่เลย เดี๋ยวเฮ็ดต่อพี่น้อง เฮ็ดต่อ
ถ้าลงตรงนี้เหรอ
รูดให้มันลงโคนหน่อย
อู้
เดี๋ยวเดียวนะ
ใบบอนเลยพี่น้องเด้อ มาลอง
ยายบอกว่าอะไรนะคะ
รูดดอกไม้ให้ลง นั่นแหละ เออ นั่นแหละ พอแล้ว นั่นแหละ ถ้าเราไม่มีดอกไม้โรยหน้า พอดอกไม้ เดี๋ยวยายไปดูให้ พอแล้วมั้งยาย นู่นมีกระทงอ่ะ นู่นพอยังมียังอ่ะ เดี๋ยวไปเก็บก็ได้ มันต้องยอดๆ ต้องเอาโค่น เอาเลื่อยโค่นยอดลงมา โค่นโดนแล้ว โค่นของเขาเลยเหรอ หมดกันยาย กลับมาเลยให้เจ๊ นี่นะ เป็นง่ายๆ พี่น้อง ไปลอยง่ายๆ มื้อแลง มาเด้อ มาเด้อ
มาแล้วก็ไม้จิ้มแข่วนี่พี่น้องนะ แทงเข้าไปโลด บ่ต้องไปเสียเงินพี่น้อง อันละ 50-60
ไม่ต้องกลัว ทำไปเก็บมาบ่
เสียงเพลงอยู่บนลอยกระทงพี่น้อง อยู่ทะเลสาบ อะไรคุณปักเกอร์ ที่จะออกกล้องคุณปักเกอร์ ไม้จิ้มแข่วนี่พี่น้อง หักปลายแหลมออกข้าง นี่ วางลงปั๊บ เสียบเข้าไปเลย แหม ไม่ใช่เหรอ เอาของข้าอยู่ไหนลูก นี่ของข้าอยู่นี่ โอ้โห แล้วอันนู้นของใคร ของเจ๊เจ๊เหรอ นั่นของเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ถ้าไม่ไปก็ตักน้ำใส่กะละมังแล้วก็ลอย ไปที่ล่ามา ที่ล่ามา ได้แล้ว บ่ได้เสียงบจักบาทพี่น้อง ต้นกล้วยก็ไปเอาอยู่อันข้างฮั้วนี่
ทำให้พักอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำให้พักอยู่ใช่ไหม
ทำพักอยู่ครับ
เร็วไหม
ไม่มี
ง่าพี่น้อง นี่เห็นปะ ง่ายๆ ง่ายๆ สวยงาม เฮ็ดเอง
น้อง โน โน
ลอยเองพี่น้อง บ่ได้เปลืองงบจักบาท
มันจะจุดแล้วเหรอ ยังไม่ถึงเลย อันนี้ใส่ขอบนอกพี่น้อง ปิดรอยเย็บไว้
ลงไปลอย อ่ะ พักมาพูดสิ ไปลอยกระทงไหมครับ
แหม เรียบร้อยพี่น้อง
ไปลอยกระทงไหม
แล้วแต่เฮาตกแต่งเนาะ
จ้ะ มาเดี๋ยวแต่งให้
อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งสาวหล้าแต่งพี่น้อง
อุ้ย
อ๋อ
นี่พี่น้อง
สองภาคไปเองใช่ไหมลูก
กำลังตกแต่งพี่น้อง อันนั้นเสร็จแล้วพี่น้อง สองอัน อันที่สามอยู่ไหน
เข้าไปแดก
อ๋อ เข้าไปข้างใน
ของเจ๊
นี่พี่น้อง
ไม่ ถ้าเอาอยู่ตรงนี้เหี่ยวเลย
ง่ายๆ
ยายได้โรยน้ำปะ
ดอกไม้ก็เก็บเอานี่แหละพี่น้อง ในต้นกล้วยเขาก็ไปเอาอยู่ฮั้วเนาะ <laughs> บ่ได้เสียงบจักบาทนี่
ค่าธูปก็เอาในบ้าน
ธูปเทียนก็อยู่ในบ้าน
มีแล้ว
ครบทุกอย่างพี่น้อง
ทุกอย่าง
นี่ต้นไม้นี่แหละบ่ทเอานี่พี่น้อง นะเห็นปะ นี่แหละต้นไม้ดอกไม้เฮา ลองพื้นกันนี่แหละพี่น้องนี่ใบบอนนี่พี่น้องนี่ <laughs> นี่พี่น้องไอบอนนี่แหละ
ไม่ปักเลย
เห็ดง่ายๆพี่น้อง
แล้ว
แล้วจะไปกันได้ไหมเนี่ย
บ่มีงบจักบาท
ไม่ใช่ไปถึงนะกระทงหล่นนะป้า
นี่ตัวเสร็จแล้วพี่น้อง
ธูปเทียนไม่มีสิ
นี่
นี่
ไม่ใช่พอไปถึงแล้วธูปเทียนหล่นหายนะ
ไม่ได้เลย
ล่ามีตะกร้ามีกะละมังอะไรใส่ไปเปล่าลูก
นี่พี่น้อง เห็ดง่ายๆพี่น้อง บ่ได้เปลืองงบบ่ได้ใส่งบจักบาทเลยพี่น้องเนาะนี่ ดอกไม้กะนั่นแหละพี่น้อง สีชมพูข้างหลังเห็นว่าดอกไม้นี่แหละ ไปเอามาเนาะพี่น้องเนาะ เก็บมาง่ายๆพี่น้องบ่ได้เปลืองงบ เดี๋ยวจะไปลอยอยู่ทะเลสาบพี่น้องปีนี้เพิ่นเฮ็ดงานใหญ่ได้ปีนี้ทะเลสาบเพิ่นจัดงานจัดหยังเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายพี่น้องได้ไปพ้อกันอยู่ทะเลสาบนะพี่น้องเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้องเสียงเพลงสิดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้าทำไมอ่ะ
ฮอดแล้วนะ
ไปเลย
ไปข้างในกันเลยเฮา เนี่ยพี่น้อง
ถือให้หน่อย
ไป แต่ว่าของบ่าวไส้มือแรงบ่าวไส้สิมาลอยเนาะมืดๆตอนนี้พาน้องกับไอ้สาวลามาลอยก่อนพี่น้อง เสียงเพลงสิดังหน่อยจักหน่อยบ่าวไส้ก็สิขอปิดไว้เนาะพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง มีดนตรีได้ปีนี้พี่น้องมันจัดงานอยู่ได้ปีนี้ ปีนี้มันจัดงานเด้อปีนี้เด้อมีกระทงขายพร้อม
นี่ยังไม่มีใครลอยเลย
มีอลังการตอนนี้มาไว้เนี่ยเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนแรงๆลูกบ้านนาซิมาลายพี่น้อง มีของขายนะ เนี่ยบอลเขาจะไปลอย ไปเร็วเดินไปเร็ว ขออนุญาตนะครับมาถ่ายคลิปนะครับ
แต่มีคนลอยเยอะแล้วนะ
ครับ ไปเร็วๆเดินเร็วๆคุณ เดินไวๆ เนี่ย มองลอยกระทงพี่น้อง ทะเลสาบหมู่บ้านเท่านี้เอง ตะเวนกำลังสิตกดิน ที่มันมืดหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันสะท้อน นี่ นี่พี่น้อง ชมวิวกับขังไปก่อนเนาะ มาแล้วน้องอ่ะของสาวหลา อันนี้ของสาวหลากับของง่องภาคเนาะเพิ่นสิมาลอยกัน
ไหนคุณฟังเราเปล่า
ติดไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ น้องพระภาคน้องพระภาคลอยก่อนเลย น้องภาคลงไปแล้ว
อยากลอยอีก
อยากลอยอีกโอ้ อันนี้ของพี่ล่าอันนี้
ของพี่ล่า
เดี๋ยวลอยกับพี่ล่านะครับ <laughs> นี่เพิ่นกำลังมาแล้วพี่น้องเนาะ
ตกนะ
บ้านเพิ่นครับ
น้องอย่าตกนะ น้องอยู่เฉยๆ
พี่ล่ากับน้องภาคจับน้องด้วย ให้น้องจับด้วยให้น้องจับด้วยจับด้วยกัน
อยากโยนอ่ะอยากโยนไปสูง
อยากโยนไปสูง
พระอาทิตย์กำลังสิตกดินพี่น้อง ตอนแรกๆน่ะสิม่วนอยู่พี่น้อง ก็สิมีนักร้องมีดนตรีมานำเนาะพี่น้อง ลูกบ้านเพิ่นก็มาลอยกระทงนะพี่น้องเนาะ จะสูงไปหน่อยเนาะพี่น้อง น้องๆจับน้องไปด้วยจับน้องไปลอยด้วยคนนั่นละ
โยนไม่ได้สิ
โยนไม่ได้นะครับต้องค่อยๆวางลงให้พี่ล่าจับนะ เดี๋ยวตก ไปแล้ว นี่ โอ้ยตรงริ้วเลยนะดูดิน่ะสวยงามจังเลย <laughs> โน่พี่น้อง โอ้ยตรงนะ
ตอนเย็นเรามาใหม่อีกรอบนึงค่ะ ตอนเย็นเรามา
ปีนี้บ่เสียงบจักบาทเลยพี่น้องปีนี้ <laughs> ธูปเทียนเอาในบ้านพี่น้อง สวยงาม ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วพี่น้อง พาน้องกลับแล้ว
จับมือด้วยต้องจับมือ
ไปจับด้วยครับจับด้วยเดี๋ยวล้ม
ของ พุทธศาสนิกชนที่มีต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเรียนให้ทราบนิดหนึ่งครับว่า พระบรมสารีริกธาตุนั้น ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆในครั้งพุทธกาลที่ กุสินารานครหรือว่ามัลลกษัตริย์ได้ จัดพิธีพระราชทานพระบรมศพ
มาถึงแล้ว
ถึงเวลากลับบ้านเรา
โอเคพี่น้อง